ครับผมก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดไทนะครับมาดูว่า เป็นไงบ้างนะครับทุเรียนวันนี้นะครับผม บอกกันตรงๆนะครับว่าตอนนี้ทุเรียนเยอะมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้มาในช่วงเย็นนะครับก็ มีร้านนะครับที่เก็บไป หลายร้านนะครับเพราะว่าปิดห้าโมงนะวันนี้ก็มาจะห้าโมงอยู่แล้วนะครับ ติดไปหลายหลายที่ครับวันนี้ไปหลายตลาดนะครับ นะฮะก็เห็นไหมครับบรรทุกมาเป็นคันๆรถเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาแล้วก็เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับ <laughs> นะครับก็เก็บนะครับทยอยเก็บนะครับ มาถามร้านนี้เลย สวัสดีครับพี่ครับพี่ไซส์นี้ กี่กิโลขายยกยกยกเข่ง
สิ่งนึงก็ประมาณเกือบร้อยสามสิบโล
ร้อยสามสิบโลเข่งหนึ่งนะครับตกโลเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็ตกอยู่ที่เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทก็ถือว่า ถือว่าถือว่าถูกโอเคเลยนะครับเพราะว่าหลายร้านก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น
นี่ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านเจ๊เจ๊หมวยเลยใช่ไหมครับ นะครับร้านเจ๊หมวยเลยนะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดไทนะครับ อ่านะครับก็เป็นไซส์นี้ไซส์นี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับลูกสวยๆพูเยอะๆนะครับ นะครับนี่เป็นหมอนทองนะครับ
เป็นเบอร์กล่องเบอร์สวยเบอร์กล่องเบอร์เอ
นี้อยู่เท่าไหร่ครับ
เบอร์เบอร์เล็กอยู่ที่แปดสิบบาท
เบอร์เล็กอยู่ที่แปดสิบนะครับผมนี่ครับร้านนี้เลยนะครับผมนำเสนอวันนี้นะครับ
เก้าสิบบาทพี่
อ่าเก้าใส่อันนี้เรียกว่า
เบอร์หัวพี่
เบอร์หัวนะครับผมเบอร์หัวเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
อันนี้สุกเลยไหมครับหรือว่าไว้ประมาณ
นี่สุกพร้อมกินเลยครับ
พร้อมกินเลยนะครับครับแวะเข้ามาดูนะครับที่ตลาดไท
นั่นแหละครับพี่เป็นเบอร์กล่องเบอร์พรีเมียมเบอร์ส่งออกเบอร์ไปจีนเบอร์ไปจีน
พรีเมียมอยู่เท่าไหร่ครับ
พื้นนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบบาทร้อยสามห้าบาท
ร้อยสามสิบร้อยสามห้าร้านพี่ขายขายขั้นต่ำกี่โลขึ้นครับ
ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปครับ
ห้าสิบโลขึ้นไปนะครับขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณครับ ขอบคุณเฮียด้วยนะครับผมอ่ะนะครับผมยาวไปยาวไปครับวันนี้มี อ่าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุเรียนวันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยที่จะไปทักทายนะครับกลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์นะครับ โอ้เห็นไหมครับพี่น้องครับที่ผมเคยบอกกับทุกท่านว่าซอยนี้ คึกคักจริงๆนะครับ หอบหอบนะครับใส่แมสเดินนะครับผม นะฮะ โอ้โห เยอะๆนะครับดูบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ นะฮะ หลายร้านหลายราคานะหลายไซส์หลายเกรดนะครับจากที่ผมบอกเริ่มตั้งแต่ห้าสิบกิโลกรัมสวัสดีครับ <laughs> นี่ทุเรียนจันทร์ใช่ไหมครับ ระยองนะครับผม พี่เข่งนี้ประมาณกี่โลพี่ขายยกเข่ง
ร้อยสิบโลประมาณร้อยสิบโล
ร้อยสิบโลขึ้นนะครับตกโลเท่าไหร่ตอนนี้ไซส์
ร้อยเบอร์นั้นร้อยยี่สิบ
อันนี้เบอร์หัวหรือเปล่าครับเบอร์หัว ร้อยยี่สิบห้านะครับครับผมขอบคุณนะครับ คึกคักคึก ร้อยยี่สิบห้าหัวสามร้อยสามสิบห้านะครับผม <coughs> ขออภัยครับ โอ้โหนะฮะนี่เป็นเบอร์ ต้นๆเลยนะครับ บรรยากาศก็คึกคักอยู่ดีฮะ นู่นนะสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือการค้าส่งที่นี่นะครับตลาด ไทนะครับ เยอะอยู่นะครับวันนี้ แม้แต่เป็นช่วงเวลาที่จะห้าโมงเย็นแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้านะครับทั้งปลีกและส่งหมุนเวียนกันเข้ามานะครับ นะฮะนู่นนะครับ อ่าก็ราคาก็อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่นี้ให้ดูบรรยากาศกันต่อนะครับก็ยังมีรถทุเรียนเข้ามาส่งเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น อ่าตั้ง ครับผมปกติช่วงเย็นตรงนี้นะครับหลายคนก็จะปิดแล้วนะครับผมเอาละครับพอหอมปากหอมคอนะครับยุทธพงศ์คงเดินไม่สุดนะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศแล้วก็ภาพรวมของราคามาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านชมไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ